สวัสดีค่ะโบนาค่ะสำหรับคลิปนี้จะมา reaction เรื่อง DanDaDan ตอนที่สามค่ะสำหรับ อี พี ที่แล้วนะคะก็เอ่อโอคารุนกับโมโมะเนาะก็ พากันไปที่บ้านโมโมะเพื่อที่จะ หาวิธีแก้คำสาปผียายแก่ให้กับโอคารุน และเราก็ได้ค้นพบว่า จุจู่ช้างน้อยของโอคารุนก็หายไปจริงๆอืม <laughs> ก็คือมันมันไม่ไม่รู้สึกเจ็บเนาะ <laughs> คือเอาจริงคือไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าหายไปจนกระทั่งแบบเปิดดูเนาะ แต่ก็ระหว่างที่กำลัง คุยกันอยู่ก็เจอกับมนุษย์ต่างดาวซูโม่บุกมาเพื่อที่จะมาเอากล้วยของโอคารุนอีกแต่ก็ โอคารุนด้วยการช่วยเหลือของโมโมะเนาะเพื่อให้แบบในการควบคุมคำสาปให้เขาสามารถแบบโอเคใช้พลังจากคำสาปได้แต่ก็ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่ก็เลยกลายเป็นโอคารุนร่างใหม่ขึ้นมา โอคารุนคนหดหู่คือเอาจริงๆแบบเหมือนเวอร์ชั่นปกติดูเป็นหนุ่มหนุ่มหนุ่มเนิร์ดเนอะดูเป็นเด็กเนิร์ดแต่พอแปลงร่างปั๊บดูแบบเป็นแบบหนุ่มติสต์อะ <laughs> ดูแบบติสต์ติสต์เซอร์เซอร์เนาะแล้วก็แบบ ถ่ายทอดอารมณ์ความหดหู่ที่อยู่ข้างในออกมาเนาะพร้อมกับเสียงที่หล่อมากซึ่งเราดูก็ดูพากย์ไทยแล้วเสียงพากย์ไทยคือแบบหล่อมาก <laughs> หล่อมากแบบกรี๊ดกราดเลยอืม ก็โอเคก็จัดการมนุษย์ต่างดาวนั้นไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ตอนท้ายโมโมก็สลบไปเนาะก็เลยทำให้เหมือนคำสาปผียายแก่มัน เรียกว่าอะไรกำเริบขึ้นมาแบบหนักกว่าเดิมเหมือนจะหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกเนาะก็ต้องมาดูว่า จะจัดการยังไงกับโมโมโดยเฉพาะแบบโมโมสลบไปแล้วอ่ะเออใครจะแบบ มาช่วยโอคารุนได้ไหมหรือโอคารุนจะแบบจัดการตัวเองได้ไหม เนาะแล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะคะเราก็จะดูเป็นพากย์ไทยเนาะก็เอาจริงๆก็คิดว่าคงจะดูเป็นพากย์ไทยตั้งแต่ อี พี นี้เป็นต้นไปแหละคิดว่านะเพราะว่า เออหลายๆคนจาก feedback หลายๆคนเนาะก็แนะนำอยากให้ดูพากย์ไทยด้วยแล้วเราเองก็ดูพากย์ไทยของสองตอนแรกแล้วเหมือนกันเราก็ชอบมากเหมือนกันอย่างที่บอกเสียงโอคารุนหล่อมากแต่ทีเนี้ยคือด้วยการที่สองตอนแรกมันเหมือนกับว่ามันเป็นการดูพากย์ไทยหลังจากดูไปแล้วรอบนึงเนาะคือแบบรู้แล้วว่าใน อี พี นี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเออโอเคอยากจะดูตอนนี้สักหน่อยว่าเออถ้าดูพากย์ไทยเป็นรอบแรกเลยเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกยังไงบ้างเนาะแต่ก็คิดว่าแต่อย่างที่บอกว่าก็มีแนวโน้มที่ว่าจะดูเป็นพากย์ไทยต่อไปเนี่ยแหละนะคะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
เจ้าน่ะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีใช่ไหม
ผมอายุยี่สิบครับ
มีลูกมีเมียแล้วสิ
ใช่
ผมยังโสดอยู่ครับ
ชอบกินแกงกะหรี่ไหม
ผมชอบกินราเมงครับ
รายการ ไม่ถูกสักอย่าง
โดโดเรียซันตะคงไม่ไหวแล้วล่ะครับ
เล่นทำนายวืดทุกข้อเลยนี่
ไอดอลหนุ่มขนาดนั้นจะไปมีลูกเมียได้ไงเล่า เอาออกฉายทั้งแบบนี้จะไม่เป็นไรแน่ล่ะครับ
คงไม่เป็นไรหรอกมั้งรายการฉายท้องถิ่นแบบนี้คงไม่มีใครโวยหรอก คุณคือโดโดเรียซันตะใช่ไหมครับ ผมดูรายการทีวีเมื่อคราวก่อนด้วยนะ นี่คุณมีพลังเหนือธรรมชาติจริงๆเหรอเนี่ยหือ
จอดตรงนี้แหละฉันจะลงแล้ว
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยอยากไปได้จอด
แหม แค่อยากให้คุณโชว์ของให้ดูเฉย
ถ้าไม่อยากตายแล้วก็รีบๆไปให้พ้น
อุ้ย เย้ ว้าย ยาย สรุปเป็นยายแก่ไหมเนี่ย ว้า
ก็นึกว่าจะพาผู้ชายเฮงซวยเข้าบ้านอีกแล้ว
พาผี
นี่มันไม่ใช่คนเลยนี่หว่า ให้ตายสิ
ยายบอกว่า
หลานข้านี่เอาแต่หาเรื่องมาให้ตลอดเดี๋ยวก็เครียดจนผิวเสียกันพอดี เอาละแน่จริงก็มาสิวะ
ไม่เหมือนภาพใน flashback ของโมโมเลยนะ อุ้ย
อ๋อ โอ้ โอ้เกือบไปแล้วไงฝีเท้าเร็วชิบ้เป๋งเลยนี่หว่าแต่ยังไงซะก็ล้มตามที่คาดไว้เลยก็เลยตกหลุมพรางที่ข้าวางเอาไว้ดักทางพอดีเป๊ะ
โอ อื ม ว้าย แต่เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าจริงๆแล้วเป็นคน
ถ้าออกมาจากเส้นทางนั้นเมื่อไหร่แกตายแน่
ที่โดนคำสาปนะ
ถ้าปักตะปูเครื่องรางเอาไว้ในวงกลมพื้นที่ในวงกลมจะกลายเป็นเขตแดน
ฟิลเป็นโนบาระหรือเปล่าเนี่ย
แต่กลับกันถ้าปักตะปูเอาไว้ข้างนอกพื้นที่นอกวงกลมก็จะกลายเป็นเขตแดนไป และที่แกไม่สามารถแตะตัวข้าได้เป็นเพราะว่าเขตแดนคุ้มครองข้าเอาไว้ยังไงล่ะ
อืม
สักวันข้าต้องจับเองกินให้ได้ อย่าคิดว่าจะจับข้าขังไว้ได้ตลอดกาลเชียวล่ะ
เพราะข้าอยากเชือดแกมากกว่า
อุ้ย ว้าย
เอาตั้งใจ ยืนให้ดีหน่อยไม่งั้นจะเลยวงกลมเอานะ
จะรอดไหมเนี่ยโอคารุน
เป็นอะไรไปแล้ว
น้อยอีกแกหนังเหี่ยว
โอ้
เป็นยายแก่แล้วยังมีหน้ามาว่าคนอื่นว่าเป็นยายแก่หนังเหี่ยวอีกเหรอได้ยินแล้วปรี๊ดเลยวะ
ถ้าแกเผาข้าแล้วก็ไอ้หนุ่มที่ต้องคำสาปก็จะตายไปด้วย
ไอ้ผู้ชายเสียงเพลงหน้าไหนที่มาล่อลวงหลานข้ามันต้องตายต่อให้เป็นมนุษย์ก็ตาม
อืม อ่ะ
ลาขาดละ
ไอ้แกหนังเหี่ยว
โอคารุน
เออนี่ยายกลับมาแล้วเหรอ
หนวกหูจริงตอนนี้ข้าดูบากะโทโนะอยู่นะเว้ย
เรื่องนั้นไว้ก่อนหนูมีเรื่องต้องปรึกษายายนะ
นี่เจ้าไปจุดผีเฮี้ยนมาเหรอ
เออแต่คนไปไม่ใช่หนูเป็นเพื่อนหนูนะ
ไปทำไม
เออ ไปทำไมงั้นเหรอพวกเราเถียงกันแล้วก็ลงเอยเป็นแบบนั้นน่ะ
เนี่ย <laughs> บากะโทโนะนี่สมบัติประจำชาติญี่ปุ่นชัด
อ้าวตกลงยายฟังอยู่ไหมเนี่ย
น่าได้ฟังไหมเนี่ย
ว่าแต่ยายเห็นผู้ชายคนนั้นไหมอะ
ๆถ้าวิญญาณร้ายแล้วก็ข้าเชือดไปแล้วล่ะ
หาวิญญาณร้ายที่ว่าหน้าตาเป็นยังไงใส่แว่นอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย ไหนเจ้าไม่เชื่อว่าผีมีจริงไม่ใช่หรือไง อีกอย่างข้าเป็นแค่หมอผีกำมะลอด้วยนะ
นี่จะผูกใจเจ็บไปถึงไหนเนี่ยยายแก่เฮงซวยนี่มันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะตอบดีๆหน่อยสิ
อย่าดีกว่าอย่ามาหลงเชื่อเรื่องพันนี้เลยวิญญาณร้ายมันไม่มีอยู่จริงแล้วข้าก็เป็นของเก๊ด้วย
ยายคะ
หืม
หนูเชื่อแล้วค่ะ
หนูขอโทษค่ะหนูต่างหากที่เข้าใจผิดมาตลอด เพราะงั้นช่วยบอกที
ไปที่ศาลหลักสิ
ยายแก่เฮงซวย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับโอคารุนแล้วก็ไม่ยกโทษให้แน่
ผมแค่ไม่อยากจะพลาดโอกาสไปนะครับ
หมอนั่นก็แค่ชอบเรื่องลี้ลับมากๆแล้วก็แค่อยากมีเพื่อนเท่านั้นน่ะเป็นเพราะเราบังคับให้เขาไปที่แบบนั้น ขอโทษนะโอคารุน โอคารุน
เนี่ย
อืม
คุณอายาเซ ก็ยังชั่วผมนึกว่าตัวเองจะฆ่าคุณอายาเซไปซะแล้วเดี๋ยวสิครับคุณอายาเซ
ปกติดี
คุณอายาเซครับ
นี่ยังไม่ตายนี่หว่าให้ไอ้แว่นเฮงซวย
เอ๊ะอะไร
นี่แน่
ครับเนี่ยเออขอโทษนะครับที่ผมยังรอดนะ
เป็นผู้ชายเลยไม่ให้นอนในบ้านเฉยๆหรือเปล่า
รู้สึกหงุดหงิดชะมัดเลย
นี่ไปเอาสัตว์ประหลาดมาเป็นเพื่อนตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้
แล้วผีแล้วผีไอ้แก่ยังยัง
หัวใจจะวาย
ถ้าอยู่ในนั้นคำสาปจะไม่ทำงานแต่ถ้าออกมาข้างนอกสักครั้งก็จะกลับไปเป็นสัตว์ประหลาดอีก
อยู่ไหมเนี่ย อ๋อ
มาโกหกกันซะได้
แต่ท่าทางจะร้อนรนน่าดูเลยนี่เด็กน้อยแบบนี้สเปคเจ้าเหรอนี่
มั่วแล้ว ก็หมอนี่โดนยายแก่เทอร์โบฉกไอ้นั่นไปนี่นา แถมมันยังบอกอีกว่าตราบใดที่ยายแก่มีไอ้นั่นก็ถอนคำสาปไม่ได้ พอเป็นแบบนี้หนูก็มีส่วนต้องรับผิดชอบด้วย
อ๋องั้นเหรอแปลว่าชอบเลยสิ
ไม่ได้พูดซะหน่อย แล้วก็อีกเรื่องหนูใช้พลังเหนือธรรมชาติได้แล้วล่ะ
นี่เจ้าพูดบ้าอะไรออกมาฮะ
พอหนูไปที่จุดพบเห็น ยู เอฟ โอ ก็เจออะไรต่อมีอะไรเข้าจนใช้ได้นะ
ยู เอฟ โอ มันจะมีอยู่จริงได้ไงเล่า
หนูก็คิดงั้นจนถึงเมื่อวานนี่แหละ
เจอ เจอมากับตัว
เอาเป็นว่าเรื่องที่หนูใช้พลังเหนือธรรมชาติได้นะพูดจริงนะถ้าไม่ใช้มันยับยั้งคำสาปไว้โอคารุนจะแย่เอานะ
ถ้าเรื่องพลังเหนือธรรมชาตินะมีจริงนะ
ไม่เข้าใจมาตรฐานความเชื่อเลยเว้ย
แต่ว่านะเจ้าก็ไปยุ่งกับตัวน่ารำคาญซะได้นะเมื่อสมัยก่อนเคยมีฉายาว่ายายร้อยกิโลด้วยนะถือเป็นภูตผีในยุคใหม่ที่อาละวาดไปทั่วประเทศเลยล่ะ พอข้าได้ยินว่าไอ้ตัวที่ชอบผลุบโผล่แบบนั้นมันเริ่มมาสิงสู่ระยะยาวที่อุโมงค์แห่งนั้น ข้าก็เลยลองแวะไปดูลาดเลาครั้งหนึ่ง ที่นั่นมีไอวิญญาณรุนแรงจนข้าไม่สามารถเข้าไปเฉียดใกล้อุโมงค์ได้เลย รู้จักวิญญาณติดที่หรือเปล่า หมายถึงวิญญาณที่มีความยึดติดแรงกล้ากับบางสิ่งจนสิงอยู่ในสถานที่นั้นๆ เจ้าพวกนั้นถ้าอยู่ในอาณาเขตตัวเองก็ถือว่าแกร่งที่สุดก็ไม่มีใครคิดจะต่อกรกับวิญญาณติดที่ตรงๆและวิญญาณติดที่นั้นก็มีอยู่ในอุโมงค์นั่นด้วย ทีนี้เข้าใจไหมว่าหมายความว่ายังไง หมายความว่ายายแก่เทอร์โบกับวิญญาณติดที่มันรวมร่างกันแล้วยังไงล่ะ เจ้าก็อย่าเข้าไปยุ่งด้วยแล้วกัน เพราะข้าไม่อยากจะเสียหลานรักของข้าไป
แล้วที่เราเห็นมันคือ ที่เราเห็นมันคือรวมกันแล้วเหรอ
แล้วเจ้าก็ไม่ได้มีส่วนร่วมตรงๆด้วย ลืมเรื่องเจ้าหมอนั่นไปซะเถอะ
ถ้าเป็นคุณเคนสุดเลิฟของหนูแล้วก็ในเวลาแบบนี้เขาจะเลือกทำอะไรนะ เวลาที่หนูสับสนหนูจะคิดแบบนั้นเสมอ และที่ผ่านมาหนูก็ไม่เคยเสียใจเลยสักครั้ง อีกอย่าง ถ้าเป็นคุณเคนแล้วก็คงช่วยแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คุณเคนที่ว่าเนี่ยนี่เจ้าชอบไอ้เด็กนั่นสุดๆเลยนี่หว่า
ไม่เปล่าไม่ใช่ หมายถึงหมอนี่นะ
ดันชื่อเหมือนกัน
เฮ้ยหลานข้าบอกให้เจ้าอยู่นะเว้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ หมายถึงคนที่เป็นดาราต่างหากเล่า
งั้นก็ช่วยไม่ได้ไปเล่นวิ่งไล่จับกับยายแก่เทอร์โบซะไป
ฮะ
เจ้านั่นมีความมั่นใจในฝีเท้าของตัวเองอย่างมากถ้าไปยั่วโมโหเบาๆเดี๋ยวมันก็จะไล่ตามไปเอง ปัญหาคือหลังจากนั้นต่างหากอาณาเขตของวิญญาณติดที่คือภายในเมืองโซโนต้องพยายามล่อให้ยายแก่เทอร์โบออกนอกเมืองโซโนโดยที่ไม่ถูกจับตัวเจ้านั่นก็จะอ่อนแอลงจนถึงขั้นที่พวกเจ้าก็ยังโค่นได้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแข้งขาปวกเปียกนี่ก่อนสิให้ไปวิ่งไล่จับกับยายแก่เทอร์โบบอกเลยว่าขิดแน่
ให้โอคารุนแปลงร่าง
ไม่เห็นต้องทำแบบนั้นเลยนี่ใช้เขตแดนอะไรนั่นจัดการเอาไม่ได้เหรออย่างเอายันไปแปะอุโมงค์เนี้ย
เดิมทีข้าก็ช่วยไม่ได้ด้วย
หาอะไรล่ะนั่น
ศาสตร์เขตแดนของข้าเป็นแค่การหยิบยืมพลังของเทพที่สถิตอยู่ในท้องที่เท่านั้น ถ้าเลยเขตคามิโกเอะที่พวกเราอยู่ข้าก็ใช้พลังนี้ไม่ได้
พวกเราก็มีอาณาเขตด้วยนี่เอง
ที่ดินแต่ละเขตต่างก็มีเทพเจ้าประจำถิ่นเอาเป็นว่าถ้าจะโค่นยายแก่เทอร์โบก็มีแต่วิธีนี้ถ้าเริ่มฟิตร่างกายตั้งแต่ตอนนี้ก็อาจจะพอวิ่งหนียายแก่ได้อยู่
นี่ยายพูดจริงจังปะเนี่ย ต่อให้หนูพยายามยังไงก็ยังลงแข่งกรีฑาประจำจังหวัดไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้หมายถึงเจ้าหมอนี่ต่างหาก
เอ๊ะจริงด้วย
ในที่สุดก็ให้ร่วมวงสนทนาแล้วล่ะครับ
<laughs>
โทษทีลืมไปซะสนิทเลย แต่โอคารุนแทบไม่มีเรี่ยวแรงด้วยนี่
ไม่มีสักเสี้ยวเลยล่ะครับ
แล้วหนูก็ยังต้องตามควบคุมคำสาปให้ด้วยอะ
งั้นก็แบกโมโมะขี่หลังแล้ววิ่งไป
คุณอายาเสนี่น้ำหนักกี่โลอะครับ
ถามงี้อย่าตายไวใช่ปะ
ผมใช้พลังเต็มที่ในร่างคำสาปสองครั้งก็หมดก๊อกแล้ว
นั่นสินะ
ถ้างั้นก็ฝึกจนใช้พลังเต็มที่ได้ตลอดเวลาซะ เริ่มจากวิดพื้น
โอ
ซิทอัพ
้
สควอตหลัง หนึ่งร้อยครั้ง ห้าเซตเลย
เอ๊ะ
ลงมือ แล้วก็โมโมะ
ตอนนี้เลย
พลังเหนือธรรมชาติของเจ้าด้วย มีความจำเป็นต้อง level up ให้สูงกว่านี้ ในเมื่อข้าให้ความร่วมมือไม่ได้ พวกเจ้าสองคนก็ต้องแกร่งขึ้นเองให้ได้ เพราะงั้นข้าจะฝึกฝนพวกเจ้าเอง วันนี้ก็ไปนอนซะ เราจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป ส่วนเจ้าแว่นก็เริ่มฟิตกล้ามตั้งแต่ตอนนี้เลย
เออครับ คุณยายยังสาวจังเลยนะครับ คุณอายาเสะผมขอโทษนะครับ
อ๋อ
ตอนที่สู้กับเจ้าตัวใหญ่นั่น บอกตามตรงว่านั่นก็แทบจะเต็มกลืน จนเอาแต่คิดถึงเรื่องตัวเองครับ ขอโทษนะครับ
เดี๋ยวสิ เรื่องแบบนั้นมันช่วยไม่ได้นี่
คุณน่ะทั้งช่วยผมแถมยังจัดการสัตว์ประหลาดได้ แต่ว่าถ้าหากเกิดอะไรแบบนั้นขึ้นอีก ผมจะพยายามเพื่อช่วยคุณอายาเสะให้ได้เลยครับ เพราะงั้น ผมเลยไม่อยากให้คุณผิดหวังในตัวผม อย่าเพิ่งเลิกคบผมเป็นเพื่อนเลยนะครับ
ฉันไม่ได้ผิดหวังในตัวนายสักหน่อย
แล้วเมื่อกี้คุณปิดประตูสดังปั้งทำไมล่ะครับ
เอ๊ะเออเออคือว่านั่นมันแบบว่า
นั่นปะไรเห็นไหมคุณผิดหวังจริงๆนี่หว่า
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง อันที่จริงตอนนี้แหละที่เราผิดหวังอะจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
ขอโทษครับ
ดูเท่มากเลยต่างหากแต่โอคารุนก็เป็นพวกหัวทึบซะด้วย บางทีต่อไปต้องให้ฉันช่วยอยู่ดี
อ๋อ
วันนี้นอนในนี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันไปยกฟูกมาให้นะ
คุณอายาเสะครับ
ฮะ
คือผมนะ ชักจะคอแห้งแล้วเพราะงั้นขอน้ำด้วยครับ
ชาข้าวบาเล่นี่หนูเอาไปได้มา
เออก็กินบ้าง
ก็เอาไปดิ
มีการแฉแล้วว่าไอดอลชื่อดังคุณโชมะแอบซุกลูกที่เกิดกับภรรยาไว้ และอายุของเขาไม่ใช่ ยี่สิบ ปีแต่เป็น ยี่สิบเจ็ด ปีด้วยค่ะ
แก้ข่าวที่หัวหน้าชอบแกงกะหรี่ ไม่ใช่ราเมงด้วยสิเฮ้ย
ขณะนี้
ทางฝั่งภรรยา
ยังไม่ได้
มีการจดทะเบียนสมรสกันครับ
อืม สรุปยายแม่น
เผ่าพันธุ์นั้นจะเป็นยังไงก็ช่างเหอะ
คุณอายาเสะครับ
งานงอกโอคารุนเขาบอกว่าอยากเข้าห้องน้ำงั้นเหรอ
ก็เข้าไปดิ
เดี๋ยวสิแบบนี้เป็นงานงอกในงานงอกเลยไม่ใช่เหรอนั่นแปลว่าหนูต้องคอยมองโอคารุนตอนเข้าห้องน้ำด้วยไง
แต่ไม่มี
ก็มองไปดิ
เอ
แบบนั้นหนูไม่ฉายตามองเด็ดขาด
อืม ฉี่ยังไง
แล้วใครจะเปิดให้คุณดูเล่าแล้วพฤติกรรมเหยียบย่ำเกียรติของคนอื่นนี่มันอะไรกันเอาเฮ้ยอย่าหันไปมองทางอื่นสิครับ
อืม
นี่มีวิธีอะไรดีๆบ้างไหม
เจ้ายับยั้งคำสาปได้ยังไงล่ะ
ก็ประมาณว่าจะอธิบายไงดีเนาะเหมือนกับหนูมองเห็นออร่าของโอคารุนได้
ออร่า
พอหนูกำออร่าของโอคารุนเอาไว้แน่นออร่าก็จะหดเล็กลง จนคำสาปมันถูกยับยั้งเอาไว้ได้มั้ง ออร่าเป็นสิ่งที่ทุกคนมีแต่ทั้งต้นไม้ก้อนหินตรงนั้นก็มีหนูสามารถจับออร่าพวกนั้นให้เคลื่อนไหวได้ตามใจถึงจะภายในวงแคบๆก็ตาม
โอ้ นึกว่าพลังเหนือธรรมชาติจะครอบจักรวาลกว่านี้ซะอีกแต่ก็มีข้อจำกัดเยอะเหมือนกันนะ
แต่ตอนที่พลังเหนือธรรมชาติตื่นขึ้นมามันเจ๋งกว่านี้อีกนะ หมดทุกอย่างจะเป็นจริงหรือเรียกว่าไร้เทียมทานดีล่ะ แต่ไม่ทันไรมันก็ถดถอยลงจนตอนนี้หนูทำได้แค่จับออร่าแล้วล่ะค่ะ
โมโมะเจ้าลองหลับตาดูสิ
ไม่ไหวมั้งขืนทำแบบนั้นคำสาปจะถูกปลดปล่อยเอานะ
ปัญหาคืออยู่ที่พึ่งสายตาถึงได้แย่ลง ลองใช้ประสาททั้งห้าให้มากกว่านี้สิถ้าจับออร่าได้ก็เท่ากับว่ามีการสัมผัสลองหลับตาลงไปแล้วใช้ผิวหนังสัมผัสออร่าเอา ค่อยๆสัมผัสอย่างช้าๆนะ
เย็นจัง
แปลงร่างทั้งตัว
ไม่ได้ผลนี่หว่า
งามไส้แล้วไง
ไอ้ยาแซ่ ไรเมื่อกี้เลยรู้สึกเหมือนข้าศึกจะบุกแล้วล่ะครับไม่ใช่ประตูเมืองแล้วเนี่ย
แล้วจะทำยังไงล่ะโมโมะหมอนี่จะถูกราดแล้ว
จะได้ฉี่ไหมอะ
ก็ยายบอกให้
นะ
โอ้ไม่ได้
หนูทำเองนี่หว่า
เราจะสรุปฉี่หรือเออ
ไม่อยากโดนมองตอนกำลังทำธุระแต่ว่าปล่อยให้ราดกางเกงแยกจากกัน
ไม่ได้
ไอ้นี่กะจะปลดทุกข์คาส้วมชาวบ้านใจกล้าดีนี่หว่า
โอ้โห
ผมก็คอขาดบาดตายนะครับ
อะหน่อยแกใครอนุญาตให้แกยืมส้วมบ้านฉันยะ
นี่คุณเป็นบ้าหรือไงครับผมเนี่ยแค่จะราดเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
ไอ้บ้าไปด้วยตัวเองไม่ไวกว่าฉันในบ้านนี้นะฟ้า
อย่าขวางไม่งั้นบอกเลยนะครับว่าเล่ตุ้มไป แสนผม
อย่าหวังเลย
แล้วยายใช้ผ้าปิดตาตลอดเลย
อับอายขายขี้หน้า
นายน่ะไม่ต้องมาพูดเลย
ที่ผ่านมาผมใฝ่ฝันถึงประสบการณ์ลี้ลับมาตลอดแต่ว่าที่มันโหดร้ายเกินไปผมอยากหลุดพ้นจากคำสาปพันนี้เร็วๆเหลือเกิน
กำลังขี้เปิดประตู
โมโมะ ตอนที่พลังเหนือธรรมชาติตื่นขึ้นมาเจ้าบอกว่าอยู่ในสภาพไร้เทียมทานใช่ไหม
อืม
งั้นนั่นคงเป็นพลังดั้งเดิมของโมโมะนั่นแหละ ถึงไม่รู้ว่าทำไมพลังนั่นถูกผนึกเอาไว้ก็ตามน่ารำคาญต่างหากเล่าต้องค่อยๆปลดล็อกพลังผ่านการฝึกฝนแถมยังไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนด้วย เอาเถอะการปรับสภาพกล้ามเนื้อของเจ้าหนูก็ต้องใช้เวลาคงจะดีแล้วล่ะ
ผมต้องโดนจ้องตอนเข้าห้องน้ำอีกนานเหรอครับ
ฉันต่างหากที่ต้องพูด
เย้ย
อ่ะนี่ยาย ยายคะ
ฮะ
นี่แกทำบ้าอะไรกับยายฉันเนี่ย
จะเอาหัวใจล้มเหลวหรือเส้นเลือดในสมองตีบข้าจะให้เอ็งเลือกวิธีตายคำสาปของข้ามันติดต่อกันได้โดยมีไอเด็กนี่เป็นพาหะไงข้าจะสาปคนที่ไอเด็กนี่เห็นให้ตายกันหมดทุกคน ข้าจะไม่ปล่อยให้พวกเอ็งมีเวลากันหรอกคืนนี้ก็มาที่อุโมงค์ซะไม่งั้นข้าจะสาปคนแถวนั้นให้ตายกันทุกคนโดยใช้เจ้าเด็กนี่รีบมาคืนนี้เลยคงเข้าใจแล้วนะ
กำเดาไหล
ยายคะ
เฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ย
ว้าย
โมโมเล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไม่คุยแค่กับโม
ขอเอ่ยวาจา
ต้องใส่ชุดนี้จริงเหรอเนี่ย
โมคนเดียว
มองทางข้างหน้าไม่เห็นเลยครับ
มันคือเกราะกันกระสุนสำหรับวิญญาณร้ายใส่ไว้อย่าถอดนะ
หนูรู้อยู่แล้วนะเห็นแบบนี้หนูก็เติมมนุษย์ต่างดาวมาแล้วนะ
มนุษย์ต่างดาวมันจะมีอยู่จริงได้ยังไงเล่าเลิกล้อเล่นกันได้แล้ว
อะค่ะ
ที่สำคัญเพราะเจ้านิสัยแบบนี้นี่แหละถึงได้พาปัญหาเข้าบ้านตลอดนะ ไม่ยอมฟังคำสั่งข้ามาตั้งแต่เด็กแล้วด้วย
อ๋อ อยากจะบ้าตาย
โมโม
ไรอีกเนี่ยจู้จี้จังเลย
อย่าตายเชียวนะ ขอท่านได้โปรด ช่วยคุ้มครองสองคนนั้นตลอดรอดฝั่งด้วยเถิด
แล้วทำไมต้องขึ้นรถไฟล่ะครับ
ถ้าปั่นจักรยานก็เป็นชาติหนึ่งไม่อยากเดินแรงกว่าไปถึงที่หมายด้วย
<laughs>
อภัยให้มีได้ยายแก่เธอโบย
ขอโทษนะครับที่คุณต้องทำเพื่อ
แต่งคอสเพลย์
ไอ้เลวนั่นมันพยายามจะทำร้ายคนสำคัญของฉัน ยายแก่เธอโบสารนั้นเลวแม่จะเติบหน้าให้ยับไปเลย
เดี๋ยวสิครับคุณอายาเซมาทำกันตรงนี้จะแย่เอานะครับ
เพราะฉันอยากรีบถอดชุดพันนี้นี่นา
แล้วที่ถอดนี่จะดีเหรอครับนี่มันชุดออกศึกที่มีไว้ป้องกันวิญญาณร้ายนี่ครับคุณยายบอกให้สวมไว้นี่
จะถอดอยู่คนเดียว
ใครมันจะไปสวมชุดพันนั้นกันชุดออกศึกสาวแก้วมันต้องนำเทรนสิยะถ้าไม่ใส่ชุดที่อยากใส่กำลังใจก็หดหายพอดี
เออ
ให้ผมใส่ชุดนี้คนเดียวแล้วครับ
แล้วนี่ยิ้มอะไรของคุณนะครับ
น่าสนุกจะตายว่าไหม
ไม่ครับผมเครียดจนแทบอ้วกแล้วครับ
ยายบูโมก็คือเฟี้ยวมาก <laughs> ชุดอยู่บ้านแต่ละชุดก็เซ็กซี่ไม่เบา แต่ไอ้ข่าวไอ้ที่แบบทำนายไอดอลนั้น <laughs> เขานอกจากแก้ข่าวแล้วน่าจะแบบ น่าจะแบบมีการคนแบบมีขุดหน่อยนะว่าเฮ้ยว่ายายโบโบเขาทำนายถูกจริงๆ <laughs> อะไรเงี้ยพูดถูกจริงๆก็แต่ยายเขาอายุเท่าไหร่แต่คือเขาก็ผมขาวผมขาวเพราะแบบวิชาที่ใช้หรือเปล่าหรือขาวตั้งแต่แรกก็เหมือนแบบยายหลานก็เหมือนจะแบบพลังกันคนละแบบเนาะอาจจะแบบอืมสามารถ สู้สื่อสารกับแบบผีวิญญาณอะไรอย่างนี้ได้ก็จริงแต่ก็จะ พลังคนละแบบเพราะว่าอย่างของโมโมก็จะเป็นมันเป็น feel พลังจิตเป็นพลังพลังแบบควบคุมอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเอาจริงๆยายยายโมโมนี่ก็แบบเท่มากนะแบบตอนสู้กับโอคารุนเอ้ยสู้กับโอคารุนในร่างผียายแก่ อืมสู้กับผียายแก่แล้วคือไม้ไม้เบสบอลก็แบบ เหมือนเป็นหัวดินสอโผล่มาเพื่อใช้เขียนอาณาเขตนี้แต่ในขณะเดียวกันไม้เบสบอลก็สามารถใช้ฟาดใช้ตีใช้ใช้ในการต่อสู้ปกติได้เหมือนกันแล้วก็คือผียายแก่ มันสามารถแต่ก็มันก็ make sense แหละเพราะว่าด้วยการที่อย่างโอคารุนเขาก็ยังแบบ ด้วยคำสาปเนอะเขาก็แบบกลายร่างเป็นผียายแก่บ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้น การที่ ผียายแก่จะแบบโผล่มาเพื่อต้องการแบบสื่อสารกับโมโมะอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็มันก็เข้าใจได้แต่ ในจังหวะกำลังนั่งขี้อืม <laughs> แต่คือแบบตั้งใจเพื่อมาสื่อสารคุยกับโมโมะโดยเฉพาะเลยอย่างเงี้ย ทั้งแบบทั้งเอ่อโอคารุนยายก็คือแบบอยู่ในสภาพเหมือนแบบ เหมือนฟรีซอะเออเหมือนแบบ เวลามันหยุดอะเออแต่คือยายหลานเขาก็น่ารักนะคือมันคือเรารู้สึกว่าเหมือนยายเขาก็อาจจะแบบ คืออย่างตอนที่คุยกันตอนแรกอะไรเงี้ยเหมือนยายเขาก็อาจจะต้องการทดสอบ โมโมะด้วยแหละเขาถึงพูดว่าเอ๊ะจัดการผีร้ายไปแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพูดเหมือนกับว่าแบบจัดการโอคารุนไปแล้วอะไรแบบนั้นแต่เหมือนอาจจะแบบเหมือนต้องการแบบ เออทดสอบประตูปฏิกิริยาโมโมะอะไรแบบนั้นมากกว่าอืมเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เอ่อโมโมะโอคารุนก็จะต้องเดินทางไปปราบผียายแก่แล้วสรุป จะปราบด้วยยังไงเนี่ยคือแบบ ใช้พลังโมโมะโดยให้โมโมะขี่หลังโอคารุนแบบที่บอกตอนแรกแล้ว ยังไง เนาะก็ต้องมาดูกัน ส่วนก็โอเค เนาะสำหรับ การดู react หลังจากนี้ก็คิดว่าตัดสินใจแล้วแหละว่าจะดูเป็นภาคไทย นะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย